สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้ มาชมความงามของต้นแส้ม้า สวยงามมากเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ โชว์ใบสวยๆ แล้วก็โขดสวยๆ ต้นแส้ม้า สามารถปลูกลงกระถางให้โขดสวยๆอย่างนี้ได้ หรือว่าจะปลูก ในการจัดสวนหิน ปลูกลงดินเลย ก็สวยงามเหมือนกัน ดูใบของเขาก็จะ ผิว โค้งลงไป ใบเขาจะไม่ตั้งนะคะ เพื่อนๆคะ เป็นไม้ประดับที่ ดูแลง่าย ปลูกลืมๆเอาไว้ เป็นเดือนไม่รดน้ำเขาก็ยังอยู่ได้นะคะ อยู่ได้ทั้งแดดจัด เต็มวัน หรือว่าปลูกในร่มรำไร หรือว่าจะปลูกในกระถางแบบนี้แล้ว วางประดับไว้ในบ้านที่มี แสงแดดส่องถึง ปลูกประดับอาคารสำนักงานที่มีแสงแดดส่องถึง ที่เป็นเรือนกระจกนะคะ เขาก็อยู่ได้นะคะ แต่ว่าโขดสวยๆ โตๆ ใช้เวลานานนับเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีค่ะ เป็นไม้ที่อายุยืน ยิ่งนาน โขดใหญ่ๆ ยิ่งสวย การดูแลก็คือเขาจะเป็นไม้ที่ทิ้งใบล่าง ใบที่อยู่ข้างล่างเมื่อเริ่มหมดอายุ ก็จะเริ่มออกสีเหลือง สีน้ำตาลก็สามารถดึงออกได้เลย ให้เหลือแต่สีเขียวเข้มแบบนี้ที่ใบที่เขา โชว์ใบสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย นี่ใบปลายใบละถึงโขดเขาเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา ไม้ประดับสวน ที่ไม่ต้องการการดูแล ต้นแส้ม้า ยิ่งปลูกนานโขดยิ่งใหญ่ยิ่งสวย ราคาซื้อขายตามท้องตลาดก็อยู่ที่ขนาดของโขดของเขานะคะ ถ้าโขดใหญ่ก็ ราคาสูง ตามขนาดของโขดเขา แต่ถ้าเลี้ยงแบบ เราได้ลุ้น ซื้อมาแล้วปลูกเอาไว้แบบลืมๆ รอให้โขดเขาใหญ่เอง โดยธรรมชาติก็สวยงามเหมือนกันค่ะ ถึงจะใช้เวลานานก็ภูมิใจนะคะ เพื่อนๆค่ะ รดน้ำอาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้ง เขาก็งาม เขาก็อยู่ได้ การให้ปุ๋ยก็สามารถให้ปุ๋ยคอกได้ค่ะ สวยงามนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยิ่งดูโขดใกล้ๆยิ่งสวยนะคะ สวยงามทั้งโขดและใบ ต้นนี้สูงประมาณ สูงประมาณเมตรครึ่งนะคะ สวยงามมาก